นมัสการค่ะ
กราบนมัสการค่ะ
ครับ สาธุสาธุเจริญเจริญเจริญพร
แต่เศร้า
แตกบนแตกล่างบอกปูวันสุดท้าย
แตกบนแตกล่าง
เอาอาหารก็บอกเราอยู่ได้อล่ะ
เอา เอา
ครับ
ครับผม
มันหักกลับ
โอปอได้มาถ่ายทำอยู่ใช่ไหม
ผมโทรสัมภาษณ์อยู่ครับ
โอ้สัมภาษณ์ปู่เพิ่นธุดงค์ไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
มันก็จังไหนล่ะ เอาจ่อๆแล้วเนาะมันจังสิบ่อันนั้น
ค่ะ
เลขนี้ฝันบ่ปู่หรือจังใดเวลา
ข่อยฝันเมื่อคืนนี้
ไม่ได้ไป
ป้า
ข้อยก็ยังว่าสร้างตกสร้างหางสั้นจริงดิงก็ยังว่าอัน
โอ้
เอาว่าแม่นปู่เว้าเล่นปู่เว้า
เด็ก
อ๋อ
ปริศนาที่ซั่นนี่
เอ้า
เราฝันเราก็เลยแก้
ข่อยฝันเมื่อคืนนี่ดิเดี๋ยวนี้
แต่เราแก้
โอ้
ข่อยฝันน่ะนะข่อยฝันว่า
ค่ะ
สร้างตัวหนึงน่ะมันเนาะตกลงสร้างมันนอนแข้งจังซี่แหละ
เดี๋ยวเราก็แก้ให้ดอก
แล้วก็มี มีผู้ชายลงไปซอยสร้าง แต่บัดนี้สร้างอยู่ในหันน่ะสร้างอยู่ในสางมันก็นอนตะแคงนั่นบ่บัดมันมันอวยหลังสิเนาะสร้างไอ้สางนั่นสิเนาะมันนี่สร้างทางหนึ่งปากมันก็ว่า มันบ่เต็มได้ปากขอบปากสางมันบ่เต็มบ่ในฝันเด้นี่คอยยืนเบิ่งอยู่มันนี่ผู้ชายจักแม่นไผหรือลงไปในสางน่ะที่ไปซอยสร้าง
เลขตัวนี้มันก็บ่ตรง
ไปสร้างตีนทิ้งมานี่พลิกมาทางนี้ดัน ผู้ชายนั่นลุกเข้าไปในผู้ใด
ก็อีนี่เอาแปดแปดที่ศูนย์เนาะ
ในถ้ำ ข้อยก็เลยว่าเอ้าบ่แม่นเพิ่นสิตายแล้วบ่ผู้คนลงไปซอยก็เลยก็เลยหูเมียอ่านั่นล่ะความฝันก็มีซ้ำนั่นล่ะข้อยก็เลยตีเอาว่า
เอา เพราะว่าตัวนี้เป็นตี
ข้อยก็เลยตีเป็นปัญหา
เก้าเก้าหนึ่ง
ว่าสร้างตกสร้างหางสั้นกิ่งดิ่งคันตีตรงตัวนั่นก็คือ
สร้างตัว สร้าง
เอาตรงตรงๆโลด
เก้าสี่หนึ่ง
อืม
เออ เพราะว่า
แล้วก็เราบ่ผ่านนะถือว่าตามตูดอะ
ศูนย์ ศูนย์เนี่ยมันสิบ่มีก็บ่แน่บ่บ่แน่คือกัน
อืม
เพราะว่าสร้างมันมันบ่เต็มสร้างเด้
อืม
ปากสร้างมันมันมันไปครึ่งหนึงนะมันเป็นบินเสลียงจังซี่นะ
อืม มันบ่กลม
เออมันบ่กลมนะ
อืม ก็เลยบ่มีศูนย์
ก็บ่แน่ก็กันไว้ก็ได้ตัว
กันตัวใดปู่
มันก็ติดอยู่เด้ล่ะ
ค่ะ
เก้าสี่หนึ่ง
มันก็ติด เก้า
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่ศูนย์เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่งเก้าสี่ศูนย์อืม
ค่ะ
โอ
มันได้ตัวเดีย้วกัน
ก็มีสองหางนี่แหละ
ค่ะ
อ่า
ตกกันเก้าสี่ศูนย์
อืม เขาไม่ได้บอกได้ล่ะ เพิ่นบอกข่อยนะ
ค่ะ
เนาะเพิ่นตัวข่อยก็ตัวกันตัว
อืม
ฝันเมื่อคืนนี้เลยเนาะค่ะปู
แต่โดยมากไม่ใช่เพิ่นมาตัว ข่อยก็นอนอยู่นี่แหละก็ฝันอยู่นี่แหละ
อืม
เอาว่าหันเราก็ถือเครื่อง
ทั้งบนทั้งล่างบ่ค่ะแม่
บนข้างล่างเลยแมน
อืม
งวดก่อนก็ยังเว่าให้โอปอฟังเขาเอาลอตเตอรี่มาให้สองใบนี่
ครับ
ค่ะ
ห้าศูนย์สามมันนี่
โอ
ครับ
อืม
อืม้แล้วก็มา แล้วก็ บอกเพิ่นเห็นว่าเจ้าเห็นบ่อันที่เขียนไว้น้ำขอบปูนน่ะ
อ่าครับผม
ก็บอกเพิ่นไปเบิ่งหั่นแหละไปเบิ่งเอาเด้ออันซุมมามื้อนั้นก่อนมื้อเลขสิออก
อืม
พากันเบิ่งเอาเบิ่งดีๆก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ
เพิ่นไปไปเอางมเจ้าของอัน <laughs> นั่นเพิ่นก็เข้าอยู่แล้วว่า <laughs> โชคดีเพิ่นบ่เข้าสามตัวเนาะ
ใครอยู่คนเราอันนี้มาใหม่ถ้าเบิ่งจะได้
เนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ แล้วอันเสียสองสี่หกเขาว่า
ลาความฝันข่อยก็มีเท่านั้นล่ะไอ้เว้าเรื่องหมู่ที่ไปน่ะมันก็แม่นอยู่ดอก ไปปล่อยวิญญาณ สุมบรรพบุรุษของของทุกๆคนอยู่ในนี่ล่ะ
อื
ตั้งเขาเกิดมาจังว่าพบใดพบใดชาติใดชาติใดนะตั้งแต่พุทธะตั้งแต่บางละจันไล่ตั้งแต่บางละจันจนไม่ฮอดคุณพิษณุโลกก็ได้กลับลงมาวันนี้เลขงวดนั้นมันคันได้ออกเนาะไปผิดกันน้ำพระผู้ใหญ่สันตัวก็บ่บ่ได้เอ่ยชื่อเพิ่นหรอกว่า
ม ครับ
อ่าเพิ่นไปว่าหยังให้แล้วก็ว่ากำกำปั้นนี่แหล้วรถแอนโตโยต้าอีหยังไม่ตีเอกบ่คันแม่นรุ่นนี้นะแม่นเป็นห้อยกำปั้นยังวะรุ่นนี้มันอันบางเนาะ
อืม
ใส่สองบาทเลยเว้ยต่ำต่ำเนาะโอ้เลขงวดนี้มีศูนย์อีหลีละวะครับ
ศูนย์ใหม่เลย
ศูนย์ปานนี้ซั่นเนาะ
ไม่
จักสิแม่นศูนย์หยังอันที่มันออกศูนย์เก้านั่นล่ะ
ครับ
เออก็เลยเว่าน้ำหมูพาน้ำกันนี่แหละที่ไปน้ำกันนี่โอ้หลวงพ่อเลขงวดนี้สิเป็นศูนย์น่ะจักสิเป็นศูนย์หยังซั่นดอกก็บ่เข้าใจกันนั่นดอกคันข่อยศูนย์นี่ศูนย์มาคักๆล่ะซั่นน่ะออกศูนย์เก้าเสยก็บ่ได้ซื้อบ่ได้บอกไผก็เว้าแต่น้ำหมู่ไปน้ำกันนั่นล่ะ
ค่ะ
สำหรับงวดนี้เก้าหนึ่งสี่ติ
บาดนี้ เมื่อนั้นข้างบนมันออกตัวหยังวะอืมออกตัวใดเนาะข้างบนก็จดไว้อยู่ก็ลืมไปจุด
ไปไหวบ่ครับ
ฮะ
สามเก้าหานี่บ่ครับ
บ่งวดมันออกศูนย์เก้าข้างล่างแหมมันสามตัวบนมันตัวใด
น่าจะเป็นสามเก้าห้าประมาณศูนย์เก้า
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
บ่ครับ
บ่แปด
ตอนเลขห้าน้อยนี่คือ
แปดอีหยัง
ตัวมือเลย
นั่นล่ะไปจุดธูปอันนั้นก็จุดธูปเด้นี่แหละที่ไปได้ลูกแก้วนี่นะมานี่นะลูกแก้วนี่ก็ไปได้มาที่พุ่นละได้ลูกแก้วมาก็เลยมามาสวดมนต์ก็เลยก็เลยจุดธูปจุดธูปปุ๊บจุดไว้หั่นล่ะ
ตัวสีฟุ้น
เจ้าของก็ทายเอาแล้วก็เลยบอกเพิ่นคันอยากได้ก็พากันซื้อเอาเด้อหั่นอยู่หั่นก็เลยบอกจังซี่มันออกสองตัวหักสองตัวบนอยู่ดอก มันเข้าเมื่อนั้นก็ทั้งบนทั้งล่างคือกันหากบ่ซื้อ
ครับ
มันบ่ได้ซื้อ มันบ่มีหม่องซื้ออยากซื้อคือกันล่ะอยากซื้อลอตเตอรี่อยู่เมื่องานก็ซื้อลอตเตอรี่ 97อืม
มันจะนางถามยายบ่
มันออกเจ็ดเก้าเนาะครับ
มันออก 79เอา
ตอนมากเป็นเลขความฝันบ่ปู
ไม่มากมีแต่สิฝันเอาล่ะ
ครับ
แต่ให้ข่อยมานั่งเฮ็ดเอาข่อยเฮ็ดบ่เป็นดอก
ครับ
แม่นหยดน้ำมนต์อันหยดเทียนนี่ก็มันก็เป็นวงวงขุมคือเอาอะ ข่อยเฮ็ดบ่เป็น
ก็แปลว่าได้มีแต่ฝัน
มีแต่ฝันเอาผู้เพิ่นสิมาบอกเพิ่นตั๋วข่อยข่อยก็ตั๋วคือกันเด้
ตัวต่อ
อืม อ่าตั๋วต่ออันนี้ อันนี้
ไอ้ มันตัวเพิ่นตัวถือเ
อืมแต่เพิ่นก็ตั๋วถูกเด้อล่ะบ่แม่นเพิ่นตั๋วบ่ถูก
ตัวถือทุกงวดเนาะเลข
ค่ะ
ก็มี
ห้าน้อยก็ไล่กันต้อง
แม่นี่
อ่า
ทุกงวด
บอกปูว่า ไปย้ายวัดนี้อยู่เรื่อยบอกเด็กแม่นครับ
ไม่ก็ย้ายไปเรื่อยๆจังซี่แหล้ว
เฮ้ย
บอกครับ
อืม
โอ้ยบัดนี้สิไปนำไสน้อปู่
แต่แต่ข่อยบอก ข่อยข่อยบอกเพิ่นแล้วข่อยก็บ่ได้ใส่ใจนะคือข่อยเว้าแล้วก็แล้วไปข่อยบ่ได้สนใจนะ
โอ้ยกะนั่นคือเก่า
ค่ะ
อืมข่อยก็อยากซื้ออยู่ดอก แต่
ค่ะ
ทำสื่อเลย
แต่ข่อยก็บ่ซื้อฮอดมือข่อยก็บ่ซื้อโลด
อืม ค่ะปู่
แต่คันข่อยซื้อก็คือซื้อลอตเตอรี่
หยิบลอตเตอรี่ไว้
อืม ให้หยิบลอตเตอรี่ไว้
ค่ะใบสองใบเท่านั้นแม่นบ่ค่ะ
เอาแค่สองใบนั่นแหละ
บอกอย่างเดียวนะปู่เนาะ
ค่ะ
บอกมีแต่บอกอย่างเดียว
อืม
อืม
โดยมากเพิ่นสิบ่ค่อยเชื่อดอกพวกข่อยคนเว้าเล่นเว้าหัวจังซี้เว้าแล้วก็หัวไปนำจังซี้ล่ะ
ค่ะ
อ่า
ก็ยังมันจาง
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเว้าสิเว้าให้ฟังมานี่ไปอุบล
ผู้ใดเสื้อจังถือ ครับ
ไปอุบลงวดมันออก012ปีนั้นเลขมันบ่ออก เลขมันออก012มันว่าไปอยู่อำเภออำเภอโพไซอยู่อุบลพุ่นละเราลอกกินมาละนี่รออันผาแต้มไปนอน
ค่ะ
นอนคืนแรกก็ไปน้ำยายแหละไปกับพาน้ำกันสองลูกแล้วก็กับเจ้าที่เพิ่นอยู่หั่นไปนอนที่เพิ่นเพิ่นก็ถวายเป็นที่พักสงฆ์นั่นล่ะก็พากันไปนอนก็ย้าย ผู้ผู้นั้นนั่นก็อยากสวดมนต์เพิ่นมักสวดมนต์
ค่ะ
บัดนี้คอยเพิ่นเพิ่นมักแจพระข้อยก็นั่งแจพระอยู่หั่นแหล้วเบิดมื้อเบิดค่ำนั่งอยู่เบิดมื้อก้มอยู่ซี่ล่ะแจพระก็บ่ปวดแดดหลังปวดแดดเด้
ค่ะ
พอได้พอได้คืนที่สามมื้อนี่ก็ฝันเว้าเว้าใหม่คือใหม่สิเด้นี่งวดมันออก012ฝันยามมื้อคืน
ว่าแต่เพิ่นสิให้เพิ่นมาเคาะเต็มรถเลยบ่บอกหน้าก็แม่
อืม อันนี้ฝัน ฝันยามมื้อคืนฝันว่า เจ้าของนี่พกปืน ปืน ปืนไอ้ลูกซองสั้นนั่นนะไอ้หมูหักดำเอาหักโปะออกนะ
ซุมนี้มา
วันนี้นำหาปืนในฝันน่ะ
ซุมนี้มารุ่นก่อน
เขาเจ้ามาให้เจ้ามาอยู่ไอ้ไปนำหาปืนก็เห็น ไปเห็นปืนในของวางอยู่ซั่นล่ะวันนี้คนยืนเบิ่งอะยืนเบิ่งหลายหลายเนี่ยมีแต่ผู้ชายหักจำบ่รู้จักดอก เขาเจ้าว่าว่าเขาเจ้าเป็นไผก็เลยไปจับเอาปืนเจ้าของมา ปืนคือปืนเก่าๆดอก หักออกก็หักเบิ่งเอามาส่องเบิ่งให้ลูกมันมีต้นบัดนี้แทนที่เพิ่นเพิ่นที่บอกบอกเฮาเด้ เพิ่นไปถามเฮามันเพิ่นถามว่า ปืนเจ้านั้นลูกมันเบอร์ใดซั่นเด้เพิ่นถามกลับมา
ค่ะ
บัดเจ้าของเพิ่นเลยว่าเฮ้ยปืนข่อยกับลูกเบอร์12แล้วว่าซั่นเอาว่าแต่ว่าส่ำนั้นก็ฮู้เมื่อว่าขนหัวลูกตื่นขึ้นมายามมื้อเช้ามาเว้าให้เจ้าของนาครับกับพระไปนำกัน กับวัดยายน่ะฟัง
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ค่ะ
อืมนั่นล่ะเว้าใหม่มันคือใหม่แต่แต่งวดงวดนี้ก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอา
ตัวไหนครับปู่ครับ
941
เก้าสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งโอ้สถิติเก่านี่ถูกกี่งวดติดแล้วครับปู่
อืม อืม โอ้ย มันก็เข้าแหน่บ่เข้าแหน่บางเที่ยมันก็เข้ามันก็สิเอาแน่บ่ได้ดอก มัน
ครับ
อ่าอย่าลืมซื้อห้าน้อยนำแม่
ถ้าจิต ถ้าถ้า ถ้าจิตเฮา
ซื้อเลขห้าน้อยนำเลย
เฮาถ้าจิตเฮาเที่ยวจั่งซี้มันก็บ่แม่น
อืม
คันจิตเฮานิ่งจั่งซี้มันก็เพิ่นก็สิมาบอก
นี่ก็ใส่
ครับ
ค่ะ
หม้องนี้
บางเที่ยมาเขียนให้เป็น
ใส่อยู่หม้องนี้เพิ่นก็ถูกแล้วถูกเลย
บางเที่ยเพิ่นย่างมาเขียนให้เลยเดะ
อืม
ถูกเลข
เอาเว้าเรื่องอยู่เกาะบัดนี้บางส่วนสามปีขึ้นหลัง ปีปีแล้วบ่ได้ไปจำในเกาะ ปีแล้ว ประจำอยู่เกาะสองปีงวดที่มันออก417นั่น
ยังไม่ทันได้เขียน
อันนี้ก็
อย่างก็
ฝันคือกัน
เดี๋ยว
สี่หนึ่ง
ก่อนที่เขาพรรษาสามมื้อนี้
เก้าสี่ศูนย์เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่งแต่นี่เขียนกลับกัน
อืม เออก็แล้วแต่มันคูณหกประตูก็คูณไปโลด
เก้าสี่หนึ่ง
กันไว้
เออบ่ได้ว่าแต่กะที่
แม่นกับ
เก้าสี่หนึ่งเก้าสี่ศูนย์
แน่ๆก็ไปหา ไปหาซื้อไอ้ลอตเตอรี่ไว้แน่
ตัวใดค่ะปู
ค่ะ
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่งอย่าลืมไปหาหยิบจับ
เออนั่นล่ะ
สร้างสร้างอีหยังกับปูว่าเห็นที่แรก
ลอตเตอรี่ไว้นะคะท่านผู้ชม
ฮะ
ปูให้เป็นปริศนาปูว่าอิหยังก่อนค่ะ
เก้าสี่หนึ่งเก้าสี่
เอา
สร้าง
ศูนย์
สั่ง
สร้างตกสร้างหาง
ตอน
เก้าสี่หนึ่งเก้าสี่ศูนย์
สั้นกิ่งดิง
สร้างตกสร้างหางสั้นกิ่งดิง
อืม
ค่ะ
เอาสร้างมันบ่ได้มีสองหางเด้ล่ะ
มีหางเดียว
เออมีหางเดียว
ก็ตีเป็น
แปลออกมา
หางสั้นกิ่งดิงมันก็เป็นหนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
แมน
สร้างก็เป็นเก้า
อื
ตก
ม
สร้างมียักขาไป
สร้าง สี่
สี่
เออ
อ่า
โอ
เก้าสี่ห้นึ่ง
เอาตรงๆเลยเนาะ
เก้าสี่หนึ่งเอาตรงๆเนาะอาจารย์เนาะ
ตรงตรงๆเลย
เออ
บ่ต้องมีปริศนาเนาะอาจารย์
เก้า
เออ
เนาะ
สี่หนึ่งเก้าหนึ่งสี่นะพวก
เออ เออ ก็แล้วแต่หมู่หัน
ค่ะ
มักคูณหกประตูก็คูณไปตัวผู้เฮ็ดเป็น
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ตัวนี้มีรางวัล
ผู้ยัง อืมบ่แน่ล่ะวะ
อาจจะมีรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ก็ได้เด้
เอาก็บ่แน่แหล้ว
ทุกอย่างเป็นไปได้เนาะไอ้
ก่อนข่อยสิมาบวชข่อยก็
เก้าสี่หนึ่งเก้าสี่ศูนย์
ก่อนข่อยสิมาบวชนี่ข่อยก็ถือรางวัลที่ห้ากับรางวัลเลขท้ายสองตัวไอ้สามตัว
อืมปูมีโศกทั้งนี้มีดวงทั้งนี้เนาะค่ะ
บ่ตั้งแต่บ่ทันได้บวชนี่
จาก
ตั้งแต่บ่ทันได้บวชนี่บ่หาแต่นั้นหรอกย่างลอตเตอรี่ย่างไปหยิบเอาโลดมี10ใบก็เอา10ใบถือคือเก่า
โอ้
บ่สองตัวก็สามตัว
อืม
ตะกี้บ่ค่ะ
สมัยบ่ทันได้บวชพุ่นนะ
มันธรรมดาตัวนี้
สมัย
อืม
เป็นถูกประจำ
ถูกตลอดหากบ่ถูกหลายดอกเพิ่นให้เที่ยละ
ที่ ที่รถคันใดออกข้างนั้น
บางทีก็20 บาทบางทีก็50บาทเนาะ
ค่ะ
อา
ตั้งแต่ปูบ่ทันได้บวช
แม่น
ไปหยิบเอาลอตเตอรี่กระถือกโลด
ถูกบ่ต้องไป
ถือรางวัลที่ห้ากระถือกแม่นบ่ค่ะ
รางวัลที่ห้าก็ถูกมันถูกพร้อมกันสองใบอย่างละใบนะ
ค่ะ
ถูกอย่างละใบ
อืม
ปีนั้นมันอายุ45ปีเนาะช่วงนั้น
อือฮึ
ก็เลยฝากเขาไปซื้อ ซื้อ45ให้แหน่เขาบ่ซื้อ
อ่า
45กับ44มาบัด
ค่ะ
เออ รางวัลที่ห้ามันไปเป็นตัวท้ายมันเป็น44 ทั้งหน้าก็แม่นเบิด
ค่ะ
แล้วก็รางวัลเลขท้ายสามตัวก็เป็น45 ตัวที่สามก็แม่นอืมก็เลยถืออย่างละใบ
ค่ะ อืมถือกอย่างละใบ ให้หยิบมาอย่างละใบเป็นสองใบก็ถือทั้งสองใบ
อ่า ถือทั้งสองใบฝากเขาไป
รางวัลที่ห้า
เออรางวัลรางวัลที่ห้ากับรางวัลเลขท้าย
อ่า ค่ะ
รางวัลที่ห้าก็สองหมื่นกว่าบาทนี่ละ
สามห้า
แล้วก็รางวัล
อันนี้ปู่
อ่า
เลขท้าย
มาบวชนี่ได้จากพรรษาแล้วค่ะ
นี่เป็นตัวเลขของปู่จอยนะคะงวดที่ผ่านมาก็
ไม่ได้เก้าเลยเด้
เก้าพรรษา
เข้าบนล่าง
กับส่วนมากจะเพิ่นจะมาให้ในฝันในนิมิต
อืม
ก็ถือมาตลอดคือกันเนาะค่ะ
ก็ถือมาตลอด
ถูกจนได้ย้ายวัดนะคะ
ก็ย้ายไปที่เลยออกพรรษาก็ไปเที่ยวทั่วทีแบบนั้นบ่แม่นย้ายนี่อัน อันซุ้มคอเละอันคอ
ธุดงค์ไปเรื่อยๆ
ธุดงค์
ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นที่เข้าใจผิด
ไปโพดไปพายทุก
ไปโปรดไปพายโยมมานะพอออกไม่ออกนั่นล่ะ
ไป จ้า ตังวันนี้ปูให้เก้าสี่หนึ่งล่องไว้ก็คือเก้าสี่ศูนย์เนาะค่ะ
แม่น แม่นมันก็บ่แน่เด้
เป็นแนวทางนะคะ
มันก็บ่แน่เด้งวดมาหันกันแม่นพากันมาโว้ย
แต่ทั้งบนทั้งล่างได้ไหมบ่ครับ
ได้ทั้งก็สิเน้นให้พร้อมกันแหล้ว
เขาบนเขาล่างเลยเนาะค่ะ
อืม
ไปซื้อลอตเตอรี่ก็เอาไว้นะหั่นตรวจแล้วล่ะวะซื้อ97
อ่ะ มันออกเจ็ดเก้า
มันออก79
อ่ะ
เป็นตาไหน
อ่าโชคๆมันมาเด้อพี่น้องเก้าสี่หนึ่งเก้าสี่ศูนย์นะคะ
อ่านี่ก็เป็น แนวทางของปู่จอยนะคะ
อ่าเสาไว้นี่
โชคๆมันมานสุขุสุขคนเด้อ
ยังครับ
อ่าเอา
พี่น้องค่ะ
อันอันทั้งหมดมันก็มีส่ำนั้นล่ะพากันไปหาซื้อลอตเตอรี่เอา
ปูย้ำให้แน่ครับเอา
ผู้มักตัวไหนครับย้ำ
สุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวขอแป๊บนึง
ย้ำหน่อยครับ
เอาก็เก้าสี่หนึ่งล่ะ
เก้าสี่หนึ่งเนาะ
เก้าสี่หนึ่งนะครับ
มันสร้างตัวหนึ่งเนาะ
หางเดียวเม็ดเดียว
สร้างตัวหนึ่งก็เก้าสี่หนึ่งล่ะ
สร้าง สร้างตัวหนึ่ง
อืม
สร้างตกสร้างเลยค่ะ
สร้างตกสางหางสันกิงบิง
อืมสร้างตกสร้างหางสั้นกิ่งดิ่ง
อ่า
เก้าสี่หนึ่งจ้า
แต่แต่เบิ่งแล้วมันบ่มันบ่มันบ่แม่นมันบ่แม่นสร้างดอก มันมันสิเป็นห้วยจังซี่นะบ่คันเป็นสร้างมันนี่เป็นกลมๆว่าเพราะว่ามันเบี่ยงอะนะแต่ข้างล่างมันก็กลมอยู่ดอก
ค่ะ
ข้างล่าง
ฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่ค่ะปู
อันมันขึ้นนี่เดียว
ปูก็เลยตีเลขให้สามโตว
เออก็โดยมากก็บ่ได้ให้ดอกสองตัวให้สามตัวไปโลด
แล้วก็ไปตัดเอาแม่นบ่ค่ะ
เออแล้วแต่ผู้มักผู้มักสามตัวเอาเอาตัว มักสองตัวเอาตัวอยากได้หลายก็ซื้อเอาสามตัวอยากได้หน่อยก็ซื้อเอาสองตัว
อยากได้หลายสามตัวตัวใดครับปู
เก้าสี่หนึ่งนั่นแหละ
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่งตัวเน้นนะคะปู
อืมเน้นตัวนี้แหละแต่มัน บ่หลายมันก็หลายคือว่าล่ะ อืม
แต่ว่ากันยังเน้นตัวเก่า
เน้นตัวเก้าเนาะเนาะเอา
เอาหางเดียวเนาะปูเนาะ
เอาหางเดียวโลด
กับเก้าสี่หนึ่ง
หางเดียวเม็ดเดียวเก้าสี่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม
สาธุเด้อปูเด้อ
หางเดียวเม็ดเดียว อ่าสาธุ
ครับ